หนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุอำนาจเจริญกับงานประเพณีแห่ยักษ์คุอำนาจเจริญที่นี่ชานุมานสู่ตำนานยักษ์คุเตรียมมวนกันให้สุด 7-9 มีนาคม 68 นี้ณสนามหน้าเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ 7 มีนาคม 7 นาฬิกา 9 นาทีร่วมพิธีบวงสรวงณศาลเจ้าปู่เมืองแสนหน้าที่ว่าการอำเภอชานุมานหน้าเทศบาลตำบลชานุมาน 9 นาฬิกาสนุกกับการแข่งขันตกปลานานาชาติกลางแม่น้ำโขงที่แก่งหินขันโคกสารชานุมาน 13 นาฬิกาเชียร์ให้สนุกกับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเยาวชนมันกันต่อกับการแสดงหมอลำร่วมสมัยไทม์ยุยเน็ตไอดอลเต็มวงร่วมกิจกรรมวันเปิดงานในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 6 นาฬิกา 30 นาทีร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานชมเมืองเล่าเรื่องชานุมานครั้งที่ 12 14 นาฬิกา 30 นาทีตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่ยักษ์คุหนึ่งเดียวในโลกสนุกกับการประกวดธิดายักษ์คุร่วมพิธีเปิดงานสุดยิ่งใหญ่ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอลังการงานแสดงแสงสีเสียงชุดทินชานุมานตำนานยักษ์คุมันส์กับมินิคอนเสิร์ตบิลบอกจากไทยบ้านเดอะซีรีส์อาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 10 นาฬิกาชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งรุ่นประชาชนทั่วไป 15 นาฬิกาสนุกกับศิลปินลูกทุ่งอินดี้ปิ๋มชุติมาและห้ามพลาด 18 นาฬิกาชมการประกวดธิดาชานุมานกิจกรรมแน่นๆตลอด 3 วัน 7-9 มีนาคม 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเพลิดเพลินตลอดวันแชะช็อปชิมชมกับหมู่บ้านยักษ์นิทรรศการยักษ์คุชิมอาหารพื้นเมืองสุดแซ่บถ่ายภาพกับจุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอินภายในงานเลือกช็อปซื้อสินค้าโอท็อปเลื่องชื่อสินค้าของฝากของที่ระลึกมากมายไอสแตมยักษ์คุหนึ่งเดียวในโลกกิจกรรมเห็นหน้ากากยักษ์และกิจกรรมจุกๆอีกเพียบห้ามพลาด 7-9 มีนาคมนี้กับงานประเพณีหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุอำนาจเจริญณบริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญประเพณีที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองชมฟรีตลอดงาน 7-9 มีนาคมนี้บรรยากาศสุดฟินริมโขงสุดเขตแดนสยามแล้วเจอกัน